มีคนติดอยู่หลายคนน่าจะเจ็บเพราะผมก็ไม่เจ็บ ปีสองติดอยู่เยอะพี่ น่าจะมีครับเพราะว่ามันมืดครับมองไม่เห็นเลยครับ
และนั่นคือภาพสะเทือนขวัญเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นโรงแรมลีการ์เด้นหาดใหญ่เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตห้ารายและบาดเจ็บอีกหลายสิบรายค่ะ
ซึ่งในขณะนั้นนะครับมีผู้ประสบเหตุอยู่ในเหตุการณ์เป็นจำนวนมากรวมถึงผู้เคราะห์ร้ายอีกหลายร้อยคนที่ต้องหนีตายจากเหตุการณ์สุดระทึกขวัญในครั้งนี้ครับ
ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งนะคะที่ผ่านนาทีชีวิตที่เรียกว่าหนีตายจากเหตุการณ์คาร์บอมในครั้งนี้มาได้
ครับ
โดยมีคุณพ่อเป็นผู้เสี่ยงชีวิตและทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยลูกชายให้รอดพ้นจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิดค่ะ
ส่วนเรื่องเฉียดตายครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับต้องไปคุยกับพวกเขาครับคุณกฤษพรหมทองและน้องพาวเวอร์ถาปนาวิทย์พรหมทองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีลูก โอ้โห ต้องถามว่า ตอนนี้ก็ผ่านมาสักชั่วชั่วระยะหนึ่งทีเดียวนะคะ
ฮะ
ยังรู้สึกตกใจในเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นไหมคะ
ก็มีบ้างครับคือ เวลาจะเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการระแวงแล้วก็ ดูว่าตรงไหนมีที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องได้ยินเสียงดังๆแบบนี้ครับจะระแวงไปตลอดว่าเป็นระเบิดนะครับครับ
ผวา มันเป็นอารมณ์ผวาไหมลูก
อืม
ครับ
พออะไรเปรี้ยงปร้างขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันกลายแล้วคุณพ่อล่ะคะ
อืม
ก็ รู้สึกว่ามันมันเหมือนกับต้องอยู่ในอารมณ์ที่ต้องเตรียมพร้อมอะไรแปลกๆครับ อย่างเมื่อกี้ได้ยินสาวที่ ที่รายการเปิดนะครับ
อืมอืมอืม
มันก็มันก็ตื่นเต้นบอกไม่ถูกครับ คือคือ คือไม่อยากให้มัน เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอีกครับ
อืมตอนนี้ Power เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ชั้นม สี่ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยครับ
อืม
อายุ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกปีครับ
คุณพ่อตอนนี้มีอาชีพทำอะไรอยู่คะ
เป็น master dealer ของ ดี แท็ก นะครับ
ฮะ
อืมฮึ
ในสามจังหวัดก็คือพัทลุงสงขลาแล้วก็สตูลครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะไปบริหารอยู่สโมสรหาดใหญ่ เอฟ ซี ครับ
นี่คือเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเหรอครับเนี่ยอ๋อ
ครับ คือคือคือชาวหาดใหญ่เป็นเจ้าของครับ
อืม
อ๋อครับผม
อืมเห็นบอกว่ามีรับหมงรับเหมาด้วยคุณพอ
มีหุ้นส่วนอยู่ครับมีหุ้นส่วนอยู่ในโรงงานผลิตวัตถุดิบนะครับแล้วก็ในส่วนของรับเหมาก่อสร้างบาง บางบางงานนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเกิดเหตุการณ์ไม่สงบในในหาดใหญ่บ่อยครั้งนะครับ
ครับ
ทั้งสองท่านเคยคิดไหมครับว่า เราเองวันหนึ่งเนี่ยจะมาอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยครับอืม
จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้บ่อยนะครับคุณพรคือหาดใหญ่เนี่ย มันว่างเว้นไปกับเรื่องบอมนี่ประมาณสักสี่ปีแล้วล่ะครับ
อืม
ครับก็หลังจากที่ที่
อืม
ที่ตื่นกับข่าวบอมก็ระมัดระวังตัวพอเผลอปุ๊บก็คนนี้เนี่ยถือว่า
ครับ
น่าจะเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุด
อืม
แล้วก็
อืม
ตื่นเต้นที่สุดครับ
Power ละลูกเคยคิดว่าตัวเองต้องมาอยู่ในเหตุการณ์อย่างนี้
ไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่าปกติ เหมือนกับจะมีพ่อคอยพูดอยู่แล้วว่าไปไหนคนเยอะๆให้ระวังอะไรครับก็
อ่าอ่า
บางทีเราก็คิดว่าระแวงเกินไปหรือเปล่าเพราะปกติที่ไปเดินมาตั้งแต่เกิดนี้ก็ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
พยายามบอกลูกว่าห่างจากมอไซค์ไว้นะลูกที่จอดรถอะไรเงี้ยต้องระวัง
อ่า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 
แต่ไม่คิดว่าหนนี้มันจะเป็นคาร์บอมใต้ใต้ตึกครับ
อ้าวถ้างั้นเราขอต้องถามแล้วค่ะถึงเหตุการณ์วันนั้นอย่างละเอียดเลยนะคะว่า
อืม
วันนั้นทราบว่าทั้งคู่คุณพ่อคุณลูกไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
อืม
แต่ละคนทำอะไรกันอยู่วันนั้นอ่ะคุณพ่อทำอะไรก่อนวันนั้น
คือผมเนี่ย มีนัดกับพวกน้องๆนักฟุตบอลนะครับว่าจะไปให้กำลังใจเขาก็จะเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยสโมสรหาดใหญ่ เอฟ ซี เนี่ย
อืม
ไปเยือนสโมสรสุราษฎร์ เอฟ ซี
อ่า
ก็เลยบ่ายโมงก็ออกครับเดินทาง
เพื่อจะไปสุราษฎร์
ครับเพื่อจะไปสุราษฎร์
ค่ะ
กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวน้องพรีม
พาวเวอร์วันนั้นทำอะไรลูกทำไมไม่ไปกันกับครอบครัว
อืม
คือ
ไปทำอะไร
ปกติเพราะเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกับเพื่อนนะครับก็วันนั้น มีมันมีการ casting อะครับ
อ๋อ
casting ละครครับ
อ่าอ่าอ่าเขามีมา casting ที่ที่โรงแรมเหรอ
เป็นสิ่งละครอ๋อโอเค
ครับที่ในส่วนของตัวห้างในโรงแรมอะครับ
บรรยากาศในงานวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
เยอะพอสมควรเลยครับสำหรับงานต่างจังหวัดแบบนี้ครับขนาดงานเพิ่งเริ่มก็ประมาณสองร้อยกว่าคนมั้งครับ
ครับ
สองร้อยนี่คน cast หรือว่าพวกทีมเชียร์ด้วยมันคือมีทีมเชียร์
ไม่ใช่ รวมรวม
อ่าใช่ใช่
ไงคุณพอ
ทั้งเชียร์ทั้ง cast เลยครับ
เชียร์ cast สอง
อืม
ครับ
ร้อย
แล้วก็บวกกับคนที่เดินห้างปกติอยู่แล้วด้วยคนนั้นคนนึงอาจจะเป็นคงเป็นพันได้ไหม
ครับ
ทั้งห้าง
ถ้าชั้นนั้นคงไม่ถึงครับ
ทั้งไม่ถึงเนาะก็แต่ว่าหลายร้อยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ชั้นนั้นคือชั้นไหนอะลูกที่ขึ้นไป
อืม
ชั้นสี่ครับ
ชั้นสี่
ชั้นสี่ใช่ไหม
อาทีนี้ต้องถามว่าวินาทีที่เกิดระเบิดขึ้นตอนนั้นน้องพาวเวอร์ทำอะไรอยู่คะ
ประมาณบ่ายโมงครับ
อืม
จะถึงคิวตัวเองไหม
ครับมันเป็นช่วงที่กำลังจะถึงคิวแล้วก็พิธีกรเหมือนกับเขาให้พักไปกินข้าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็เรียกพวก
อืม
power ไว้ว่าให้รอฟังคิวก่อนว่าเดี๋ยวขึ้นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็ระเบิดครับ
ได้ยินเสียงเหรอลูก
คือตอนแรกได้ยินเสียงครับแต่ว่า power ยังไม่แน่ใจว่ามันคือระเบิดหรือว่าเป็นอะไรแบบนี้ครับ
คือดังละตูมกันขึ้นมาอ่า
ดังครับ
อืม
อ่าแล้วไงลูก
แล้วก็พอเว้นระยะสักแป๊บหนึ่งมันเหมือนกับมีอะไรระเบิดต่อครับแล้วก็มีเปลวไฟขึ้นมาแล้วตอนนั้นนี่คือ
อืม อืม
power คิดเลยว่า มันต้องเป็นระเบิดแน่นอน
อืม
เพราะว่า ทั้งกลิ่นกลิ่นเหมือนกลิ่นดินประสิวเวลาเล่นประทัดนะครับแล้วก็มี
อืม ครับ
อ่าอ่า
ลม พวกลมร้อนลมอัดอะไรเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
ขนาดเราอยู่ชั้นสี่เนี่ยนะ
ครับ
เรายังรู้สึกว่ามันมีมันมีกลิ่นมันมีความร้อนขึ้นมา
ครับ
เสียงแรกกับเสียงสองห่างห่างกันเยอะไหมครับ
ไม่ถึงนาทีครับ
ไม่ถึงนาทีทีนี้พอลูกที่สองดังขึ้น คราวนี้มีทั้งเสียงมีทั้งกลิ่นมีมาครบทุกอย่างเลย
คงต้องมีวีดไว้ด้วยนะคุณพ่อ
คงคงโกลาหลแล้วล่ะตอนนั้นนะครับ
คงครบแล้วล่ะตอนนั้นคงครบแล้วล่ะ
ตอนนั้น power ทำไงต่อครับอืม
คือเพื่อนมันกลุ่มใหญ่ใช่ไหมครับแยกกลุ่มมันอยู่ก็มารวมกลุ่มเดียวกันครับ
ครับ อืม
คือรวมกลุ่มเดียวกับเพื่อนแล้วก็ มีเหมือน พี่สตาฟเขาประกาศขึ้นมาครับว่าให้ไปหยิบของสัมภาระตัวเองอะไรอย่างนี้เพราะเขากลัวว่าจะมีระเบิดซ่อนอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทำตามที่พี่เขาบอกคือพี่เขาบอกว่า ให้หาผ้ามาแล้วก็ให้ไปหยิบน้ำจะใช้เป็นตัวกรองในการหายใจเผื่อว่ามีควันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นระเบิดหนักมากอะไรอย่างเงี้ยครับคือว่าแป๊บเดียวก็คงจะมีคนช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นควันเป็นไงฮะควันเริ่มมาหรือยัง
ตอนตอนที่เขาประกาศครับยังไม่มีควันครับแต่ว่าพอประกาศเสร็จพอเราเริ่มหาผ้า
อืม
ลูกที่สองละพอลูกที่สองแล้วควันมายังลูก
หาน้ำเลยครับ ควันไม่ถึงห้านาทีครับมืดมืดสนิทเลยครับ
เหรอ
ครับ
มืดขนาดไหนครับคือมองกันเห็นไหม
มืดขนาดที่ว่า
สภาพเป็นไงอะลูกสภาพรอบตัวลูกอะ
เหมือนกับไฟไฟก็ติดนะครับแต่ว่า เหมือนกับปกติไฟมันมันส่องลงมาเนี่ยเราจะเห็นเป็นแสงไฟแต่อันนี้เราเห็นแบบแค่เป็นจุดแบบจุดเล็กๆเหมือนไฟคริสต์มาสอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะมันมันควันมันเยอะมากเอางี้ดีกว่า
คือมันมันเป็นควันดำด้วยครับควันแบบควันพวกจากยางรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่ามองไปข้างหน้าเห็นได้สักกี่เมตรครับ
คือหน้าสามสิบเซนมั้งครับ
ฮะ
เว้ย
แค่นี้ฟุตเดียวนะ
พูดเดียว
ครับ
มันมืดคือมองคือมันต้องแบบแทบคลำเอาเลยสิอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
บรรยากาศตอนนั้นผู้คนก็เป็นยังไงบ้างลูก
พอเริ่มหมอบครับเหมือนกับควันมันอยู่ด้านบนพอเราหมอบลงปุ๊บเราก็จะเห็นได้ไกลขึ้น
อืม
เราก็ได้ยินเสียงแบบ เหมือนกับมีคนโทรหาขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับ
วีดกรีดกันสุดชีวิตไหม
อืม อืม
ครับ คือผู้หญิงด้านหน้าก็จะมีกรี๊ดมีแบบ เหมือนคุมสติไม่อยู่ครับแต่ก็ยังดีที่มีพี่เขาช่วยช่วยเตือนสติครับ
ครับ อืม มีใครพยายามไม่รู้นะแบบทุบกระจก ทำลายประตูให้แบบ
เออเออ
ก็
ควันมันออกไปบ้างไหมครับ
มีพี่ๆเขาบางคนนะครับเอาคล้ายๆเหมือนกับมันจะมีเหล็กวางอยู่ครับเอามาทุบทุบช่องลมทุบช่องกระจกอะไรครับให้ควันมันพยายามระบายออกไปครับ
ครับ ครับ
เหตุเกิดนี่คือเหตุเนี้ยไม่มีใครรู้มาก่อน คือผมนั่งคุยกับน้องเขาที่เรื่องบทเนี่ยฮะคุยอยู่ไม่เกินสิบนาทีอะฮะระเบิดก็ตุ้มขึ้นมาแต่ตอนแรกไม่รู้เป็นระเบิด เพราะมันมีลมมันดังตุ้มแล้วก็ลมแรงมากครับปะทะมาด้านหลังนะฮะวูบเลยที่เราอยู่ในชั้นสี่นะฮะผมก็หันหลังไปดูฮะว่าลมอะไร ยังนับวิได้เลยครับผมไม่เกินห้าวิ มันมีอีกหนึ่งตุ้มต่อเลยครับทีนี้รู้แล้วครับว่าอะไรแค่นั้นนะฮะเด็กก็กรี๊ดได้ยินเสียงเด็กกรี๊ดแล้วก็วิ่งคือสัญชาตญาณทุกคนนะคือเราไม่วิ่งหาไฟอยู่แล้วไงทุกคนจะต้องวิ่งถอยกรูกันมาที่หน้าเวที นะกรรมกรกรรมการทุกคนคือวิ่งกันมาอยู่ตรงนั้นหมดแล้วตั้งสติคือบางคนคิดว่าผมเป็น staff หมดเลยนะวันนั้นอ่ะผมไม่ใช่ staff นะฮะผมก็ไปหยิบไมค์พิธีกรเลยครับวันนั้นคือพิธีกรเขาตกใจแล้วไงเขาทำอะไรไม่ถูกเราหยิบไมค์ปุ๊บเราตั้งสติบอกน้องๆทุกคนอยู่ในความสงบ อย่าตกใจอย่าแตกตื่นอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวหน่วยกู้ภัยมาแต่เราต้องเช็คบางอย่างก่อนให้ทุกคนเนี่ยเดินหยิบกระเป๋าอย่าออกนอกพื้นที่นะให้อยู่ในเขตสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าคือทุกคนก็เอาน้ำที่ที่ที่เขาแจกอะนะเขาทุกคนจะมีคนละขวดไงเด็กที่มาประกวดเขาก็เอาน้ำเนี่ยกินกันผมก็เลยประกาศเลยน้องๆน้ำเนี่ยกินหมดนะน้ำเนี่ย ให้ให้เอาเอาน้ำเนี่ยเทใส่เสื้อเสื้อในตัวเองอะเสื้อที่อยู่ที่ใส่อยู่ฮะแล้วให้อุดจมูกเพราะว่าเรารู้มาว่าควันเนี่ยถ้ามันผ่านน้ำเนี่ยมันจะผ่านยากขึ้นเด็กจะหายใจได้ง่ายขึ้นก็แต่เราก็ใช้น้ำจนจนหลังๆตอนที่ตอนตอนที่พวกที่อยู่เกิดชั่วโมงอะเขาบอกว่าพอน้ำมันเริ่มหมดอะวิ่งฝ่ากันไปเอาน้ำข้างหน้าเขาบอกว่ากว่าจะฝ่าไปเอาน้ำที่ที่เขาอยู่ในแถังในถังยังมีเพิ่มไงเพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้วเขาบอกว่าโอ้โหมันมืดมากแต่ทุกคนก็ต้องวิ่งไปเพื่อไปเอาน้ำเพิ่มตอนแรกเราก็จะลงฮะเผอิญประตูเออเราเรามันมันทางมันตันฮะเออบางอย่างมันเออประตูมันล็อกเราออกไม่ได้ลิฟต์ก็ทำงานตัวเดียวฮะแล้วเราพอเราจะย้อนกลับมาทางหน้าครับควันเยอะแล้วตอนนั้นก็ไม่ไม่กล้าเสี่ยงลงแล้วครับผม
ทีนี้ คุณกฤษล่ะครับช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นณตอนเกิดเหตุเลยตอนนั้นคุณกฤษอยู่ที่ไหนครับ
ผมออกเดินทางจากจากหาดใหญ่ไปได้สักประมาณ เกือบประมาณสามสิบกิโลครับเกือบเกือบอะฮะไม่ถึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญว่า ก็ นึกขึ้นได้ว่าจะต้องตาม เรื่องโรงแรมนะครับเรื่องเช่าโรงแรม เอ่อเพราะเราเราจะเป็นเจ้าภาพจัดเสวนาของของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็เลยให้ทางภรรยาเนี่ย
อืม
โทรถามลูกน้องอีกคนหนึ่งว่าดิวกับโรงแรมจบแล้วยังอะไรเงี้ยคุยได้สักสองสามประโยคภรรยาก็
ครับ
หันมาบอกผมว่า ระเบิดลีการ์เด้น เขาก็บอกว่า เขาอึดอัดมากแล้ว
อืม
ถ้าเกิดไม่มีอะไรมาช่วยภายในสิบนาทีห้านาทีนี้เนี่ย
อืม
เขาไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
คิดไหมว่าพ่อต้องช่วยเราได้
พ่อคิดนะครับถ้าเกิดพ่อมาแล้วคือพ่อช่วยได้แน่นอน
เขาก็ message เข้ามา message แรกก็ เขาว่ารักพ่อนะครับ อันที่สองก็ รักแม่ด้วย
อืม
สุดท้ายก็บอกบอกน้องพีมด้วย น้ำตามันไหลออกมาเฉยๆครับ เรารู้สึกอย่างเดียวว่า เหมือนอยู่ในนรก
วีไอพี